โอ้ยวิถีนางแบบเอ้ยสวย นางแบบคนสวยของแม่ ชุดนี้โอเคไหมคะ เอาไหม ไม่เอา ชุดนี้ละลูกเอาไหม ไม่เอา สีฟ้าหนูเอาไหมไม่เอา สีชมพูเอาไหมคะเอาไหม ไม่เอา สับปะรดละลูก สับปะรดก็ไม่เอาไม่หนี ไม่หนีจะหญิง ไม่หนีจะหญิง โอเคหยอดเนาะแค่หยอด โอเค โอ้ยสวย โอ้ยสวย จะขู่ทำไมล่ะแม่จะถ่ายรูปให้ พี่หมากก็เป็นซุปตาพี่ฝ้ายก็เป็นซุปตา เธอเธอจะมาไอ้นี่ตัวเดียวไม่ได้ เธอต้องดังเหมือนคนอื่นสิลูก เอามา โอ้ยสวย โอ้ยสวยอาแมวสวยสวยที่สุด หนูว่าสวย อาคนสวยอ๋อหนูไม่ชอบสีเหลืองใช่ไหมคะ โอเคค่ะเดี๋ยวแม่เปลี่ยนให้นะคะ เอาอันนี้เนาะเต่าทองเนาะลูกเนาะ เต่าทอง หยุด อย่ามาถอนใจ โอ้ยสวย เอ้ยสวยเต่าทองตัวน้อย ไม่น่ารักไม่น่ารักเอ้ยสวย เอ้ยสวย นี่แหละที่มาของกาข้าวพริกเอ้ยสวย เอ้ยสวย นิ่งนะเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้ดู เอ้ยทำไมหนูสวยจังเลย โอ้ยสวย โอ้ยสวย โอ้ยสวยอ่า เป็นเต่าทองเสร็จแล้วเป็นปลาหลามเนาะ ปลาหลาม หยุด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 เป็นปลาหลามก่อนหยุด หยุดค่ะ จะถอนหายใจทำไมล่ะคะ โอ้สวย เอ้ยน้องสวย อ่าขอถ่ายรูปก่อนขอถ่ายรูปก่อน เอ้ยสวย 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 สวยอีกแล้ว อ่ะ นิดนึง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  เอ้ยปลาหลาม ปลาหลามอะไรทำไมโหดจัง เอ้ยสวยอ่ะอีกนิดนึงค่ะอีกนิดนึงเอ้ยสวยมุมเสย โอ้ย ปลาหลามเสร็จแล้วเป็น เซนตี้ หยุดห้ามหนีห้ามหนีหยุด เอ้ยสวย เอ้ยสวย ค่ะ อ่า อ่ะอ่ะสวยสวยนี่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 อันนี้นี่นี่นี่ อ่ะสวย สวยแล้วหญิงเหรออีลำ เอ้ยสวย เงยขึ้นเงยขึ้นเงยขึ้น เงยขึ้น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 เงยนี่นี่นี่ เอ้ยสวย เอามาใส่สับปะรดหน่อยไหมอยากให้ใส่สับปะรดเร็วๆเนี่ย เนี่ยเร็วๆเดี๋ยวพาไปเก็บค่าแชร์เร็วๆ ไปไหม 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 ไปอีรำ อ่ะ อ้วน อ้วน อ้วนแม่ไม่ได้ถ่ายอ้วนหรอกเอาอ้วนจะออกมาถ่ายแบบเอาออกมาออกมาเร็วๆเร็วๆมานี่มานี่เร็วๆมาเร็วๆมาเร็วมาเป็น <laughs> มาเร็วๆมาเร็วมาถ่ายแบบให้แม่หน่อยเร็ว เอา เอามาเร็วเอาปลาหลาม เอาเต่าทองอ้วน อ้วนอ้วนเอาอะไร เร็วเร็ว เร็วเร็วอย่าเล่นตัวเร็วเร็วลูก เร็วแม่จะถ่ายทำไอ้นี่ <coughs> เอาหันหลังให้เฉยเลย เร็วๆแม่จะถ่ายทำสติกเกอร์ไลน์ให้ไอ้ให้ ท่านผู้ชมทาง YouTube เร็วๆไอ้อ้วน อ้วน โอ๊ย ทุกคนทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ ไอ้อ้วน เร็วๆจะออกมาไหมเล่นตัวเหรอ ไปเที่ยวดีกว่า ไปเที่ยวดีกว่า เอาอะไรมาหลอกดีนะ ขนมมาหลอกดีไหมอ้วน อ้วนไป ไปเราแม่ไปเที่ยวแล้วเก็บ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 หมดแล้วเราเก็บ มาไม่ถ่ายนะ อ้วนไม่ชอบ อ้วนไม่ชอบแม่เก็บก็ได้ แม่เก็บดีกว่าไอ้อ้วนมันไม่ชอบ ไปแล้วไปเลยนะเก็บแล้ว เก็บแล้ว โอ้ยกินนมดีกว่าเจอนมด้วย ว้ายเราเจออาหารว้ายออกมาไหมไอ้ โอ้ยเร็วๆน่ะ น่ะ โอ้ยหล่อ โอ้ยหล่อวิธีเซ็ตแล้วโอ้ยหล่อ โอ้ยหล่อ หามันตายเลย อ่ะอยู่นิ่งๆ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 อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวใส่แว่นให้ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆหยุด ไอ้อ้วน อ้วน โอ้ยหล่อ พอหล่อละมุน โอ้ย โอ้ย อยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง นิ่งนะเดี๋ยวเอาหนมให้นะ ครึบ ครึบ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  อ่าอ่าไม่ใส่เสื้อใส่หมวกก็พอ ไอไดโนเสาร์ โอ้ยน่ารัก อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท้ายได้ไหม นิดนึงนิดนึงนิดนึงนะไอ้ว่าเด็กดีนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เขาเลือกรูปเร็วๆเอ้ยรอ เดี๋ยวเราเงยหน้าขึ้นนิดนึง อ่ะแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะปลาหลามของอ้วนอยู่ไหน ชีวิตมันเศร้าขนาดนั้นเหรออ้วน โอ้ย โอ้ย โอเค ถอดเองนักเลงพออ่ะแค่นี้แหละ